พี่นีทำอะไรอ่ะ อุ้ยสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก เราไปดูสตรอเบอรี่กัน อุ้ยเลหลับอ่ะเสียใจจัง ไหนอ่ะนี่อุ้ย ลูกใหญ่มาก
เอ้า
พี่นีมาทำอะไร
มาเก็บสตรอเบอรี่
เก็บสตรอเบอรี่ไหนโชว์สตรอเบอรี่หน่อยลูกใหญ่ไหม โอ้โห เต็มตะกร้าเลย ชอบไหมคะ
ชอบค่ะชอบเยอะๆค่ะ
ชอบค่ะ ชอบเยอะๆโอ้โหมีเงินจ่ายไหม โอ้โห พี่นีไหนดูซิลูกใหญ่ไหมเอาลูกแดงๆใหญ่ๆจะได้กินเลย อ่าฮะ เดี๋ยวไปดูลุงก่อนนะพอแล้ว ไหนดูลุงสิ
โอ้ใหญ่มากครับ
โอ้เน่าด้วย
เน่าด้วย โอ้ฉ่ำมากใหญ่
จ่ายเงินกันครับเท่าไหร่ครับคิดว่า
500
500
400 ถึง 500มานี่
ไม่ใช่หนูนะ
ไปก่อนนะเดี๋ยวไม่มีตังค์จ่าย
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
โอ้ใหญ่มากคุณอะพี่โคตรใหญ่ฝั่งนู้น
ดีที่แม่เดินกินมาตั้งหลายลูก